ทุกคนคะ ผู้มีพลังพิเศษและผู้ที่อ่อนไหวสูง นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องรู้ค่ะ ทุกคนอาจจะเคยได้ยินการต่อสายดินหรือการทำ grounding ใช่ไหมคะ คุณรู้ไหมว่ามันมีประโยชน์ต่อสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีของคุณมากๆเลยค่ะ วิธีการที่เราลงหลักปักฐานในฐานะผู้มีพลังพิเศษหรือบุคคลที่มีความอ่อนไหวสูงเป็นพิเศษค่ะ และวันนี้ครูทาร่ามี 5 เทคนิคค่ะที่จะมาให้ทุกคน ครูทาร่ามี 5 เทคนิคนะคะ แล้วก็มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เป็นวิธีที่ง่ายๆ แล้วก็มันเป็นวิธีการที่เราจะลงหลักปักฐานจากธรรมชาติค่ะ วิธีการแรกก็คือเดินเท้าเปล่าบนพื้น และคุณรู้ไหมคะว่าการต่อสายดินมันคืออะไร การต่อสายดินคือเรียกอีกอย่างว่าการต่อสายดิน มันคือศิลปะของการเชื่อมต่อกับพลังงานจากโลกค่ะทุกคน ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องจิตวิญญาณมากๆ แต่จริงๆแล้วมันได้รับการสนับสนุนจากวิทยาศาสตร์นะคะ จากมุมมองทางวิทยาศาสตร์ล้วนๆ การต่อสายดินมันเกี่ยวข้องกับการสัมผัสผิวหนังโดยตรงกับพื้นผิวโลกของเราค่ะทุกคน เช่น การสัมผัสผิวหนังผ่านมือหรือเท้าของคุณที่สัมผัสกับพื้นดินที่โล่ง คุณเคยรู้สึกสดชื่นขึ้นหลังจากเดินเท้าเปล่าบนหญ้าหรือไม่คะ หรือว่าคุณอาจจะเดินบนชายหาดหรือไม่ คุณรู้ไหมคะว่านั่นนะคะมันคือพลังของการต่อสายดินนั่นเอง คุณอาจจะเคยสงสัยนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณต่อสายดิน พลังงานของคุณวิธีการต่อสายดินต่างๆเนี่ยทุกอย่างบนโลกของเราล้วนเป็นพลังงานทุกคนก็รู้นะคะ รวมทั้งโลกของเราเองด้วย ดังนั้นพวกเราทุกคนจึงเดินไปมาบนดาวเคราะห์ที่มีพลังงานไฟฟ้าค่ะ พลังงานที่แตกต่างกันเหล่านี้มันตอบสนองซึ่งกันและกันตลอดเวลา ดังนั้นวิทยาศาสตร์จึงแสดงให้เห็นว่าร่างกายของเราตอบสนองต่อพลังงานไฟฟ้าของโลก ซึ่งเรียกอีกอย่างว่าการต่อสายดินนั่นเอง จากมุมมองทางวิญญาณมากขึ้น คุณยังสามารถต่อสายดินพลังงานของคุณได้โดยการเชื่อมต่อทางจิตใจกับแกนของโลกค่ะ ด้วยพลังแห่งจิตใจคุณสามารถกระตุ้นให้ร่างกายของคุณ เชื่อมต่อกับพลังงานของศูนย์กลางโลกได้ตลอดทั้งวัน มันมีเทคนิคต่อสายดินหลายๆวิธีค่ะทุกคน ซึ่งครูทาร่าจะบอกทุกคนนะคะว่าเราควรทำอย่างไรและมีวิธีใดบ้าง ประโยชน์มันก็คือมันดีต่อสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีของการวางรากฐาน และคุณรู้ไหมคะว่าการวางรากฐานเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีหลายประการเลยค่ะ และต่อไปนี้คือ 5 ประโยชน์ที่ครูทาร่าอยากจะให้ทุกคน มันจะเพิ่มพลังงาน มันจะปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับ แล้วก็บรรเทาความตรึงเครียดของกล้ามเนื้อ ลดอาการปวดหัว ลดหรือขจัดอาการปวดเรื้อรัง ลดความเครียดค่ะ แล้วทำให้คุณรู้สึกสงบมากขึ้น ปรับปรุงความดันโลหิตและการไหลเวียนของเลือด ลดการอักเสบ สงบการย่อยอาหาร ควบคุมจังหวะฮอร์โมน ปรับสมดุลระบบประสาทอัตโนมัติ เร่งการสมานแผล ลดอาการเจ็ตแลก อย่างที่คุณเห็นนะคะว่ามันมีประโยชน์มากมายเลยค่ะทุกคนดังนั้นนะ เราสามารถลองไปทำดูได้ แล้วก็วิธีการวางรากฐานในฐานะผู้มีพลังพิเศษหรือบุคคลที่อ่อนไหวสูง เทคนิค 5 เทคนิคนี้ ตอนนี้คุณรู้แล้วนะคะว่าทำไมการวางรากฐานจึงมีความสำคัญและสามารถส่งผลดีต่อสุขภาพของคุณได้ อย่างไรก็ตามค่ะทุกคน เทคนิคการวางรากฐานที่ดีที่สุดสำหรับผู้มีพลังพิเศษ และบุคคลที่อ่อนไหวสูงนี้ครูทาร่าอยากจะแบ่งปันให้คุณก็คือ 5 วิธีการลงกราวตามธรรมชาตินะคะ การต่อสายดินการลงกราวในธรรมชาตินี้ เป็นแบบการลงกราวที่บริสุทธิ์ที่สุดค่ะทุกคน เมื่อใดก็ตามที่คุณต่อสายดินหรือทำกราวกลางแจ้งเนี่ย คุณจะรู้สึกทันทีเลยค่ะว่า อารมณ์ของคุณมันจะเปลี่ยนไปและความสุขของคุณมันจะเพิ่มขึ้นค่ะทุกคน หากคุณอยากลองทำคุณลองทำดูได้นะคะ ในธรรมชาตินะ แล้วก็หรือสนามหญ้าค่ะ แล้วก็ต่อไปนี้ 5 วิธีที่มีคุณค่ามากๆเลยค่ะ ทุกคนที่ครูทาร่าอยากจะให้จริงๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนลองทำดูนะคะ เลือกเอาวิธีใดวิธีหนึ่งที่เราทำได้ แล้วก็มันสะดวกต่อตัวคุณนะคะ 1. เดินเท้าเปล่าบนพื้น เนื่องจากการลงกราวที่ดีที่สุดก็คือมันเกิดขึ้นจากการสัมผัสผิวหนังโดยตรงค่ะทุกคน กับพื้นผิวตามธรรมชาติ ดังนั้นคุณควรถอดรองเท้าและเดินเท้าเปล่าค่ะ ควรเดินบนพื้นหญ้าหรือถอดรองเท้าเมื่อคุณไปเที่ยวชายหาด วิธีนี้มันจะทำให้คุณได้รับพลังงานที่เหมาะสม โดยไม่มีสิ่งกีดขวางใดๆ เช่น รองเท้า พื้น หรือ ฐานรากบ้านค่ะ ในช่วงฤดูหนาวคุณอาจพบว่าการเดินเท้าเปล่านอกบ้าน มันเป็นเรื่องที่ท้าทายมาก เช่นครูทาร่าอยู่ต่างประเทศนะคะ ทุกคนมันก็ไม่ได้ง่ายนะสำหรับช่วงเวลาดังกล่าว แต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะ ใครที่อยู่ต่างประเทศ ครูทาร่าแนะนำให้ใช้เสื่อรองกันฝนได้นะคะ ซึ่งจะช่วยคุณได้ลงหลักปักฐานพลังงานจากความสะดวกสบายในบ้านของคุณค่ะ 2. การอาบป่าค่ะ ทุกคนคุณเคยได้ยินไหมคะว่าการอาบป่าเนี่ยมันเป็นศิลปะแห่งการลงหลักปักฐานด้วยการใช้เวลาในป่า การรับกลิ่น เสียง และความรู้สึกอื่นๆของป่า มันจะทำให้คุณเชื่อมโยงกับพลังงานของโลกได้อย่างลึกซึ้งค่ะ เนื่องจากป่าเนี่ยเป็นสิ่งที่ช่วยให้มนุษย์สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ จึงไม่มีสถานที่ใดดีไปกว่าการฝึกฝน การลงหลักปักฐานในป่า ดังนั้นเพียงแค่เดินเล่นในป่า นั่งบนม้านั่งหรือบนลำต้นไม้ แล้วรับพลังงานที่ฟื้นฟูจากต้นไม้ สัตว์ และอากาศรอบตัวคุณได้เลยค่ะ 3. นอนลงบนพื้นหญ้า จำได้ไหมคะทุกคนว่าตอนเด็กๆ คุณนอนลงบนหญ้าและมองดูเมฆ วิธีนี้เป็นวิธีที่เยี่ยมในการสร้างความมั่นคงให้กับร่างกายค่ะ หากคุณมีสวนที่มีแสงแดดส่องถึง ให้ไปนอนบนพื้นหญ้าข้างนอกนะคะ นอกจากนี้ให้วางมือวางบนพื้นและอยู่กับปัจจุบัน เทคนิคการลงหลักปักฐานนี้มันจะช่วยให้สงบสติอารมณ์ได้ง่ายมากค่ะ เพราะคุณไม่ต้องทำอะไรนอกจากนอนลงค่ะทุกคน 4. การทำสวนหากคุณโชคดี พอที่จะมีสวนเป็นของตัวเอง สวนเล็กๆก็ได้ค่ะทุกคน วิธีนี้ถือเป็นอีกวิธีที่ยอดเยี่ยมมากๆในการสร้างความมั่นคงให้กับร่างกาย เนื่องจากสวนของคุณต้องการการดูแล คุณจึงสามารถใช้วิธีนี้ให้มันเกิดประโยชน์และรวมสิ่งนี้ไว้ในการฝึกสร้างความมั่นคงให้กับร่างกายได้ ดังนั้นหยิบเครื่องมือทำสวนของคุณมาค่ะ และอย่ากลัวที่จะเอามือจุ่มลงไปในดินเป็นครั้งคราวนะคะทุกคน เพราะว่าอะไรคุณรู้ไหม พลังงานนี้ค่ะ มันจะช่วยสร้างความมั่นคงให้กับร่างกายได้เป็นอย่างดีเลย และนอกจากนี้สวนของคุณจะขอบคุณคุณสำหรับความรักและความเอาใจใส่ของคุณค่ะ 5. สัมผัสต้นไม้ เทคนิคการลงหลักปักฐานที่มีประสิทธิภาพอีกวิธีหนึ่งคือการสัมผัสต้นไม้ด้วยมือเปล่าค่ะ บ่อยครั้งผู้คนมักหัวเราะเยาะกลุ่มที่เรียกว่าคนรักต้นไม้ แต่คนเหล่านี้รู้ดีว่าพลังงานของต้นไม้เนี่ยมันมีพลังมากเพียงใด ไม่ต้องกังวลนะคะทุกคน คุณไม่จำเป็นต้องกอดต้นไม้ แต่ครูทาร่าอยากแนะนำให้คุณได้สัมผัสต้นไม้ด้วยมือเปล่าเป็นบางครั้งบางคราวค่ะ หากคุณต้องการคุณสามารถจินตนาการได้นะคะว่า ต้นไม้เนี่ยเขาดูดพลังงานเชิงลบออกจากร่างกายของคุณ และแทนที่ด้วยพลังงานเชิงบวกบริสุทธิ์จากแกนกลางของโลก ผ่านรากของต้นไม้ค่ะ นอกจากนี้การนั่งพิงต้นไม้ขณะอ่านหนังสือ ในสวนสาธารณะยังช่วยสร้างพลังงานให้กับคุณได้มาก ทุกคนคะอย่าลืมลองไปทำดูนะ เลือกวิธีที่มันเหมาะสมมันง่าย แต่ว่าทั้ง 5 เทคนิคเนี้ยครูทาร่ารู้เลยค่ะว่าเราสามารถที่จะทำได้นะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักปลูกต้นไม้หรือ การ ต่อสายดินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสนามหญ้านะคะ หรือว่า มีสวนสาธารณะใดที่มันไม่ผู้คนไม่ค่อยพลุกพล่าน เราก็สามารถลองทำดูได้นะทุกคน และอย่าลืมเอาเทคนิคดีๆนี้นะคะ ลองไปทำดู แล้วเจอกันในคลิปหน้าครูทาร่า